วันนี้เรามา ถวายเพลที่ วัดป่าสุทธาวาสตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ จะร่วมกับ พี่พี่แม่แม่อสมนะ แต่ละแห่งเตรียมอาหารมาสมทบนะคะเพื่อถวายเพล
พี่อ้อมพี่เลไปไหนแล้ว ไม่เห็นเหมือนกันหัวหน้าพี่ปุ๊ก็ไม่อยู่
อืม ไม่เห็น
พี่นุ่นไปโรงพยาบาลเหรอ
น่าจะยังไม่ได้ไปทันทีหรอกพี่ว่า
รถที่ไหน
ท่านแวบไปหานั่นหรือเปล่า
ฮะ
ท่านแวบไปหา
อ๋อไปหารัฐมนตรี
แต่ว่าวันนี้ฝนตก แรงด้วยนะคะ ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูนะคะฝนตกอสมกำลังเตรียมอาหาร